ค่ะอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวลิงนะคะ แบรนด์ของ vtach นะคะ คุณแม่ ตรงนี้นะคะ ความพิเศษคือเขาจะอัดเสียงได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนิทานทั้งหมด ห้า เรื่องนะคะ อัดเสียงคือหมายความว่ามีการพูดโต้ตอบนะคะ แล้วก็มีการทักทายเป็นชื่อน้องนะคะ เดี๋ยวแม่แม่อ้อมจะรีวิวให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะ อันนี้น่าจะเปลี่ยนโหมดนะคะ
Hi.
มันจะมีสีแดงกับสีเหลืองนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะ
Let's start over again.
เราจะอัดโหมดใหม่นะ จะอัดชื่อใหม่
Please say your name. When you see the red star on my tummy light up.
อ้อม
Oh.
อ่ะ
Thanks.
โอเคนะคะ เราอัดเสียงไว้แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยโต้ตอบนะคะ
Talk to me and I'll talk back to you.
Good morning.
Good morning.
<laughs>
Oh.
Say something.
Good morning, monkey.
Good morning, monkey.
Cool. How are you?
How are you? I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. And you?
<laughs> Nice talking to you.
Oh.
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรา
I love a good hug.
แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาฟังโหมดเล่านิทานกันนะคะ แล้วก็คุยกับเขาไปเรื่อย เขาก็จะชวนเราคุยไป เรื่อยนะ
A to Z animals.
แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะคุณ แม่
Let's open the red book.
อ่ะ สีแดงบุ๊กนะคะ
I'll read the whole book to you.
อันนี้จะ ไม่ฟังจนจบ นะคะแม่ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานเนาะ
School day.
ตะคู เดย์นะคะ
Let's open Monkey Flies a Kite.
Monkey Fly นะคะ
Let's Super Shapes Day.
เล่นเล่นว่าวนะคะ อันนี้จะสอนเกี่ยว กับลูกทรงนะคะ
Let's open the orange book.
ต่อไป ก็จะเป็น
Good night, monkey.
อ่า
Let's open the green book.
เขาก็จะเล่า ไปเนาะแต่ว่าแม่อ้อมก็จะไม่ไม่ไม่ได้ให้ฟัง นานนะคะ
Want to hear a story?
เพราะเดี๋ยวมันจะใช้เวลานานในการอัดคลิปเนาะ
Let's start.
อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเพลงนะคะ อ่า ไฟก็จะกระพริบตามจังหวะเพลงนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ
Let's sing together. A B C D E F G
อ่า นี่นะคะ
H. Let's sing together.
Row, row, row your boat gently down the stream.
อันนี้จะเหมือนร้องโต้ตอบกับน้องนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนโหมดเป็น ฟัง อันนี้เป็นโหมดกลางคืนเขาจะมีเล่านิทานนะคะ นิดนึง
Let's listen to lullabies.
นี่นะคะ เป็นกล่อมนอนนะ ไฟติดนะที่หน้าท้องนะคะ
Story time! School day. Class starts
อ่ะ Story time นะ
when we hear the bell.
คะ เกี่ยวกับเล่านิทานก่อนนอนนะคะ ตรงนี้
We all take turns at show and tell.
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนให้ คุณแม่สอนน้องเกี่ยวกับอวัยวะนะคะ
We use our mouth to talk and eat.
เมาส์ นะคะ Talk and eat นะคะ แบบเมาส์พูดภาษาอังกฤษว่าเอาไว้กินอะไร ประมาณนี้นะคะ
Can I On our head, we have our eyes,
อุ๊ย
ears,
ลูกเข้ามาแล้วค่ะ
nose,
เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
and mouth.
ป่วนป่วนประมาณนี้นะ คะ
We use our nose to smell and breathe.
มี R ear อย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ
Let's learn. <laughs>
อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ตาไว้มอง
I have five fingers.
หูเอาไว้ฟัง อะไรอย่างนี้นะคะ
One, two, three, four,
อ่ะ สอนนับเลขด้วยนะคะ
five.